มาแล้วนะครับกับรายการ Racing Lover Channel นะครับ วันนี้หารถซิ่งรถดีรถเจ๋งรถมันให้คุณดูอีกเช่นเคย แต่จะบอกไว้ก่อนนะเว้ยว่าคันนี้ไม่ธรรมดา มันไม่ใช่ GTR นะเว้ย มันคือ Cefiro เอ สามสิบเอ็ด แปลงเป็น GTR ทั้งคัน ทั้งคันจริงๆ แบบว่าไม่เหลืออะไรเลยดีกว่า อ่ะ วิธีการแปลงจะเป็นแบบไหนอะไรไง เราให้คุยกับเจ้าของเลยดีกว่านะครับอ่ะเบนซ์แสงไทยมาสวัสดีก่อนครับ
สวัสดีคร
อ่าสัวัสดีคุณผู้ชมแล้วนะอ่ะเบนซ์ครับคันนี้เป็นรถอะไรช่วยเล่าเกริ่นให้ฟังหน่อย
บนะครับ คันนี้จริงๆเนี่ยมันคือรถดัดแปลงสภาพนะครับอ่าพื้นฐานเนี่ยเกิดจาก
อืม
เอ สามสิบเอ็ด
อืม Cefiro ใช่ไหม
อ่าเซฟิโลใช่ครับ
อ่า แล้วไงต่ออ่ะ
เอ่อแล้วมันก็จะมีขั้นตอนกรรมวิธีของขนส่ง เอางี้เราต้องทำค่อนข้างยุ่งยาก
อืม
มีการตรวจสอบเป็นสิบขั้นตอน
อืม โอ้ยกว่าจะได้มาเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ เป็นสิบสิบจุดเลยอะว่าตรงนี้ต้องตัดอย่างนี้ทำแบบนี้
อืม อ่ะ
รายละเอียดค่อนข้างเยอะ
ค่าใช้จ่ายคร่าวๆในการทำเท่าไหร่
คันนี้ค่าใช้จ่ายต้องมีอยู่ประมาณห้าแสน
ห้าแสนใช่ไหม
ห้าแสนครับ
อันนี้เป็นของอุปกรณ์ค่าอุปกรณ์มาหรือยังไง
ไม่ค่าอ่าดัดแปลงสภาพนะครับ
อืม
ค่าสี
อืม
อ่าค่าสรรพสามิต
อืม
ค่ารายละเอียดจุกจิกเข้ากองพิสูจน์หลักฐาน
อืม
อะไรพวกนี้ครับ
กลายเป็นว่า
ต้องมีใช้จ่ายอยู่ประมาณนั้น
ออกมาเป็นแบบนี้เลย
ใช่
นะครับ จะเป็นแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูกันอีกที ตามมาครับ นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้อยู่ที่เจ้า เอ สามสิบเอ็ด ที่แปลงเป็น Skyline อาร์ สามสิบสี่ จี ที อาร์ เดี๋ยวจะให้เบนซ์แสงไทยนะครับพาไปดูเลยว่าภายนอกเขาทำอะไรบ้างอ่าแต่ก่อนเลยเลยว่า
อ่า
budget ในการทำภายนอกมีอะไรทำเท่าไหร่อ่ะเบนซ์บอกหน่อยครับ
เอ่อฝากระโปรงเนี่ยจริงๆตัวเนี้ย
อืม
ผมไม่ได้ใช้ผมจะเป็นฝาแท้นะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนกันอีกทีอันนี้เป็นฝาก๊อป
อืม อ่า อ่าฝอก๊อป
นะครับกันชนหน้าเป็น S จูนแท้
อ่า เอจูนแท้
อ่าฮะนะครับพวกนี้ลิ้นทุกอย่างเป็นแท้ทั้งหมด จี ที อาร์
คือจะบอกว่าคันนี้แท้ทั้งคันเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ยกเว้นฝากระโปรงหน้า
ใช่ครับเดี๋ยวฝาแท้ยังไม่เสร็จทำสีใช่
อ่าเพราะฝากระโปรงมาก ค่อยมาเปลี่ยนอีกทีหนึ่งอ่ะเนี่ยนะครับคุณผู้ชม
ทุกอย่างเป็นแท้
ผมจะถ่ายไล่ให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับทุกอย่างแท้หมดเป็น
หา
S จูนใช่ไหม
ใช่ครับกันชนหน้าเป็น S จูน
อ่ากันชนกันชนหน้าเป็น S จูนแล้วข้างๆอ่ะ
แก้มพวกนี้เป็น จี ที อาร์
อ๋อเป็น จี ที อาร์หมดนะครับอ่าคุณผู้ชมไล่เดินมาเลยนะครับล้อก็เป็น
ใช่ V Spec
อ่าเป็น V Space เหมือนกัน
สามสี่ V Spec จะเป็นสีนี้
คือจะบอกเลยว่าคันนี้คือ อาร์ สามสิบสี่ จี ที อาร์ หมดเลย
ใช่ครับ
นี่นะครับข้างหลังนะครับคุณผู้ชมก็จะประมาณนี้อ่ะ หน้าตาก็คือ จี ที อาร์ แหละนะครับทุกคนคุ้นเคยอยู่แล้วล่ะจะถามว่า
อ่า
มันมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับทำมาเป็นแบบนี้
อ่า เริ่มจากเอาแค่อย่างพวก จี ดี ที เนี่ยแค่โป่งหลังชิ้นตรงเนี้ย
อืมอืม
เราจะเอาไปใส่ จี ที ที เนี่ยโป่งอย่างเดียวแสนหนึ่ง
โป่งอย่างเดียวแสนหนึ่งอ่า
ใช่ครับอ่ายังไม่ได้รวมกันชนไม่ได้รวมอะไร
อ่าฮะ
นะครับหางหลัง
ครับ
ตกอยู่ประมาณหกหมื่น
หางหลังหกหมื่น
อ่ารวมง่ายๆ part คันนี้รอบคันเนี่ย
ทั้งคัน
ต้องมีประมาณสามแสนเกือบสี่แสน
สามถึงสี่แสนบาทกว่าจะเป็น
ใช่ครับ
แบบนี้ได้
part อย่างนี้ได้ใช่ถ้าสมมุติจาก
อ่า
จี ที ที อยากเป็นอย่างนี้
อยากจะเป็น จี ที อาร์ จี ที ทีอยากเป็น
อ่า
จี ทีอาร์
จีที อาร์ part อย่างเงี้ยครับ
อ่า อืมก็
ต้องมีประมาณสี่แสน
บวกกับอีกค่าทำแปลงเป็นไอสามหนึ่ง
ยังไม่ได้รวมค่าทำอีก
อ่าค่าทำอีกประมาณห้าถึงหกแสน
อ่า อ่าตอนนี้ตกล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งเลยใช่ไหม
ใช
ชิบหาย
่
<laughs> อ่ะมีอะไรไหมภายนอกอ่ะเราไม่ค่อยมีเราไม่ต้องคุยเลยมากมายหรอกเพราะว่าวิธีการเนี่ยเราเราก็พอคุยมาพอสมควรแล้วล่ะใช่ไหม
อ่า ภายนอกโดยส่วนใหญ่ไฟพวกนี้เบิกใหม่
เบิกใหม่หมดเลย
ของพวกนี้ชิ้นหนึ่งก็ตก
อืม
หกพัน เจ็ดพัน อยู่ประมาณนี้ครับ
อืม หน้าตาก็คือ อาร์ สามสี่แหละอ่ะ
ใช่ พวกนี้โดยส่วนใหญ่เบิกใหม่อ่ะอย่างเปิดอยู่แล้ว
อืม
ในเนี้ยชุดฝาท้ายตกอยู่ประมาณ
อืม
สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท
ไอที่เป็นกำมะหยี่พวกนี้เนี่ยนะ
พวกนี้แค่เนี้ยครับ
สี่หมื่นเลยเหรอ
ใช่ครับสี่ถึงห้าหมื่น
ไอเป็นผ้าผ้ากับหนังกับนู่นนี่นั่นเป็นพรมๆอ๋อ
ใช่ครับพวกนี้มันไม่ได้ผลิตแล้ว อ่า
มันหายากนี่เอง
จี ทีทีจี ที อาร์ ไม่เหมือนกัน
ทำไมมันต่างกันยังไง
รูปทรงแบตเตอรี่แบตเตอรี่ จี ที ที จะอยู่หน้า จีที
อืม
อาร์ จะอยู่ในนี้
แบตเตอรี่รถใช่ไหมมาอยู่ด้านหลังเลย
ใช่ครับ ใช่ครับจะอยู่ในนี้นะครับ
อ๋อนี่คือความแตกต่าง
แล้วก็จะเป็นชุดพวกเก็บของ
อืม
ชุดเก็บอะไหล่อะไรพวกนี้จะอยู่ในนี้
ชุดเก็บของเก็บอะไรจะอยู่ในนี้หมดเลยนี่เป็นของ
ใช่ครับฮะยางอารมณ์ยางอะไหล่จะอยู่ในนี้
จะอยู่ด้านหลังหมดเลยใช่ไหมอ๋อ
ใช่ มันจะไม่เหมือน จี ที ที ก็จะคล้ายๆกันแต่เป็นแผ่นไม้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาละครับก็ประมาณนี้เนอะคุณผู้ชมก็ดูแล้ว
ฮะ
มีความแตกต่างอะไรที่มัน มันไม่เหมือนกับ จี ที อาร์ จี ที จี ไหมทุกนี่มันคือ เอ สามหนึ่ง นะเว้ย
คันนี้
เออ
ผมบอกตรงๆเลยที่เหมือนไม่เหมือนเนี่ย
เออ
เลขตัวถังไฟวอลส่วนที่ผมตัดต่อประมาณ
เออ
สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ที่ทำณปัจจุบันนะครับอ่า
ไปดูเลขตัวถังเลยได้ไหมไอ้ที่ไม่เหมือนเนี่ยผมอยากอยากดูจังเลยว่ามันมีอะไร
อ่า
เพราะเราเห็นคือแม่งเหมือนทุกอย่างเลยอ่ะนะครับ เครื่องก็เป็น อาร์ บี ยี่สิบหก ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหนี่แม่งเหมือนทุกอย่าง
อันนี้อาร์ บี ยี่สิบหก ขับสี่แล้ว
อืม
การทำขับสี่ต้องแจ้งที่ขนส่งดัดแปลงสภาพขับสี่
อืม
เสียสรรพสามิตขับสี่เรียบร้อย
อืม อ๋อนี่คืออ่าบทสรุปของมัน
อ่าอันนี้คือการขั้นตอนการทำ ต้องทำต้องเสีย
อืม ไม่เสียไม่ได้
แต่ตอนนี้ต้องแจ้งเลยว่า ดัดแปลงสภาพไม่ได้แล้ว
เพราะว่า
ขนส่งปิดไปตั้งแต่ปีที่แล้ว
ข้อแตกต่างระหว่าง เอ สามหนึ่ง ที่ดัดแปลงมาเป็น Skyline อาร์ สามสี่ จี ที อาร์ มันมีอะไรดูที่ไหนบอกหน่อย
ที่ชัดที่สุดนะครับ
ชัดๆเลยเอามา
เลขตัวถังต้องเป็น เอ สามหนึ่ง อยู่
อ๋อนี่ไงนะครับคุณผู้ชมนะครับ
นะครับเอชเอสามหนึ่ง
เนี่ยนะครับ เอช เอ สามหนึ่ง เห็นไหมเออ
อ่าอันนี้ที่เป็นโดนลอกสีเนี่ย กองพิสูจน์หลักฐานเขาลอกสี
เขาเป็นคนลอกเอง
ใช่ครับ เราเข้าตรวจกองพิสูจน์หลักฐานเรียบร้อยแล้ว
เพื่อจะได้ว่าเป็นความชัดเจนสำแดงให้ถูกต้องว่านี่คือ
ใช่
เอ สามหนึ่งนะ
อ่า เขาจะลงหลังเล่มให้ถูกต้อง
เออ
นะครับ
นะครับ คุณผู้ชมดูนะครับ ดูไอ้ตรงไอ้ตรงเนี้ย
อันนี้วิธีดู
เนี่ยคือเห็นชัดเจนเลยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยที่ขูดๆเนี่ย คือเขาตั้งใจขูดให้มันชัดเจนเลยว่านี่แม่งคือ
อืม
เอ สามหนึ่ง เลย
อ่า
นะครับ แต่ว่าทำไมแม่งหน้าตาแม่งเหมือน Skyline อาร์ สามสี่ เอ๊ะคนไทยเก่งชิบเป่งเลยว่ะ
อืม อืม
อ่ะทำยากไหมบอกคุณผู้ชมหน่อย
ค่อนข้างยากครับ ใช้เวลาเกือบเกือบปีเหมือนกันต้องมีห้าหกเดือนอย่างน้อย
อืม เกือบเกือบปีเลย เอางี้ก่อนสะสมของก่อนอย่างแรกได้ได้มายังไงของ
สะสมของพอดีผม ผมมองตรงเลยของผมได้เปรียบกว่าคนอื่นหน่อย เพราะผมมีรถที่ตัดเข้ามาจากญี่ปุ่นประจำอยู่แล้ว
อ่ามีเครือข่ายของตัวเองอยู่
อ่า
อ่า
นั่นแหละครับ มันเลยไม่ยากแต่ถ้าควรจะทำอย่างนี้
อ่าฮะ
ควรต้องมีรถจากญี่ปุ่นหนึ่งคัน
เป็น จี ที อาร์ หนึ่งคัน
จีทีอาร์หนึ่งคัน
นะ
นะครับ คุณซื้อรถจากที่ญี่ปุ่นจะชนไม่ชน สามสี่ จี ที อาร์ เริ่มต้นอยู่ที่ล้านกว่าบาท
อ่ารถชนไม่ชน แต่เป็นรถเก่าที่พร้อมจะตัดหรือพร้อมจะส่งออกก็คือหนึ่งล้านบาท
ใช่ ใช่ครับ ประมาณล้านกว่าบาท
โอ้โหนะ
นะครับ ยังไม่รวมค่าทำค่านู่นค่านี่
เราก็มาประกอบในไทยอีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่ แล้วรถที่ได้มาโดยส่วนใหญ่จะได้มาแค่ตูดหรือหัว
อืม
คันหนึ่ง
อืม
อีกคันหนึ่งก็มีหัวไม่มีตูด
เขาตัดมาแล้ว
ตามตามกฎหมายไทย
อืม
นะครับ
อ่านะครับ ภายนอกนะครับก็เป็น จี ที อาร์ สามสี่ ชัดเจนเลยเครื่อง
อืม
อาร์ บี ยี่สิบหก คันนี้ทำอะไรไหม
ใช่ครับ
เครื่อง
เครื่องเป็นเครื่องเดิมๆ มีของตรงของแต่งนิดหน่อยใช่ครับ
standard ไม่มีอะไรมากมายครับ
ใช
คอ่ นเทนต์วันนี้นะครับ คืออยากจะให้เห็นว่า เอ สามหนึ่ง มันทำเป็น อาร์ สามสี่ จี ที อาร์ ยังไง
อืม
เราอยากนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบว่าเฮ้ยมันมีวิธีการทำแบบนี้นะ แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่ามันยกเลิกการทำไปเรียบร้อยแล้ว
อ่า
แต่ถ้าใครสนใจชอบมันเป็นทางเลือกในการซื้อ สำหรับคนงบน้อย ถูกไหมครับว่าเฮ้ยเราไม่มีตังค์น้อยเราเราอยากได้ขับ
อ่า
เราอยากขับ อาร์ สามสิบสี่ จี ที อาร์ ทำไงอ่ะ ซึ่ง อาร์ สามสิบสี่ จี ที อาร์ ตอนนี้ราคาเท่าไหร่เบนซ์
ตอนนี้ต้องมีประมาณหกล้านครับ
หกล้านนะครับ
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ราคาอยู่คันนี้อยู่ที่ราคาที่เท่าไหร่ประมาณ
ผมตั้งไว้อยู่ประมาณสองล้าน
สองล้านบาทนะครับ
ไอ้ที่แพงเนี่ยไม่ได้แพงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการจดทะเบียนหรือการอะไร แพงเนี่ยแพงที่ของที่มันอยู่ในนี้
เออ อุปกรณ์ตั้งแต่เราซื้อมาจากญี่ปุ่นแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
อ่านะ
พื้นฐานเริ่มต้นของสามสี่ จี ที อาร์ อยู่แล้วที่มันแพง
คือแม่งแพงตั้งแต่เกิดแล้วเอาว่างั้นอ่ะ
ใช่
ภายนอกเครื่องหมดละ มีภายในที่ต้องแปลงอีกไหม
ฮะ ภายในจริงๆก็ต้องแปลงเกือบทั้งหมดครับ
พาไปดูหน่อยได้ไหมอ่ามาครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวพาไปดูครับ ว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้าง อ่ะ มามาดูกันเลยนะครับว่าคันนี้ทำอะไรบ้าง เดี๋ยวก่อนนะ คันนี้เป็น อาร์ สามสิบสี่ แท้หมดเลยป่ะตอนนี้
ภายในเนี่ยคือแท้นะครับ
อืม
ทุกอย่างไม่มีการตัดไม่มีการต่อ
อืม
นะครับ ต้องบอกอย่างนั้น เป็นแท้ทั้งหมดบางคนบอกโอ้ยเดี๋ยวระยะช่วงตัวแคบกว่ากัน
อ่ะ
Cefiro กับ สามสี่
เออ
พื้นฐาน body ใกล้เคียงกัน
เหมือนกันไหม อ๋อเท่ากันเลย
ใช่ครับ สามารถทำได้นะครับ
อ๋อคือแบบสามารถแบบใส่แล้วแบบไม่มีการไม่มีปัญหาอะไร
อ่าไม่มีการต้องแก้ เราจะไปแก้ที่ตัวถังตรงที่ที่ตามขนส่งที่ต้องการ อ่าอย่างหนึ่ง
อ่าฮะ
แล้วอย่างที่สองก็คือพวกจุดยึดต่างๆของพวกนี้ เราต้องเลาะของ จี ที อาร์ มาใส่
เป๊ะเลย
ใช่ครับ
นะนะครับ
อย่างจุดยึดนู่นจุดยึดคอนโซลอย่างเงี้ย เราจะเลาะของ จี ที อาร์ มาใส่
อ่ะ นี่จะให้ดูของแต่งนะครับ คุณผู้ชมครับ ไมค์ จี ที เอ้ยพวงมาลัย จี ที อาร์
ใช่ครับ
ไมค์ จี ที อาร์
ใช่ครับ
นะครับ แล้วเนี่ย ไอจอตัวหายากตัวนี้อีก
อ่า
เนี่ยชัดเจนเลยนะครับว่าเป็นจอ จี ที อาร์ ชัดเจนแน่นอน
ตัวนี้เดี๋ยวเปิดให้ดู ตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษ
อ่ะ พิเศษยังไง
จะมีนิสโม
อ๋อนี่คือนิสโมนี่ว่าหกแถว
นะครับ ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นเจ็ดแถว
อ่ะเจ็ดแถวเลยเหรอเออ
อ่า
นี่ไงเจ็ดแถว
นะครับตัวนี้จะเป็นนิสโมเจ็ดแถว
เอางี้ดีกว่า เราไม่อยากถามมากแล้ว เอาเป็นว่ารู้ๆกันว่ามันแพง อยากทราบราคาทั้งหมดเลยเนี่ย ภายในอ่ะเท่าไหร่
ภายในคันนี้ก็ต้องมีตกอยู่ประมาณสามแสนกว่าถึงสี่แสน
สามถึงสี่แสนนะครับ
ใช่
ก็คือจะมีคอนโซลพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ามีพรม จี ที อาร์ นะครับ
ใช่ครับ
มีเนี่ยคอนโซลมายาวๆแล้ว แล้วก็เบาะที่นั่งเนี่ยก็คือเบาะ
อ่า
จี ที อาร์แน่นอน
เบาะจี ที อาร์ แท้
เออ นะ มีข้างหลังด้วย
ใช่เบาะหน้าเบาะหลังแผงประตูตอนนี้ต้องมีประมาณแสนสามแสนสี่
นะครับ อ่าแผงประตูอยู่นี่
อ่าฮะ
นะครับ เป็นเบาะเป็นเบาะอะไรที่มันแบบทรง อ่าเขาเรียกว่าไงลายเดียวกันหมดเลย
ใช่
สามถึงสี่แสน
ใช่
โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยเว้ย ตอนนี้ถามนิดนึงนะ ค่านิยมคนที่สนใจในการทำ เอ สามสิบเอ็ด มาเป็นสกายไลน์เนี่ย มีค่านิยมเยอะไหม
ผมตอบคำถามที่เฟซเนี่ย ทางข้อความส่วนตัวเนี่ย เกือบ เกือบทุก ทุกอาทิตย์มีอย่างน้อย
เออใช่
สองถึงสาม คน
อ่ะฮะ
ผมต้องตอบเขาว่าไม่สามารถทำได้แล้ว
อืม
ถ้าใครจะถามว่าทำเท่าไหร่ มันไม่ได้สำคัญและ มันสำคัญตรงที่มันทำไม่ได้มากกว่า
อืม นะ
ผมฝากไว้นิดนึง
อ่ะว่ามา
ผมเจอคนที่ลงขายเยอะ
อืม
ช่วยดูตรวจสอบว่าเขาดัดแปลงจริงไหม
อืม
ดัดแปลงถูกต้องไหม
อืม
นะครับ แล้วก็มีสรรพสามิตไหม
อืม
แล้วก็มีผ่านกองพิสูจน์หลักฐานไหม ไอ้ที่ผ่านกองพิสูจน์หลักฐานตามขนส่งแล้วไม่ได้กำหนด
อืม อืม
แต่เราเป็นคนซื้อเราไม่สามารถ สรุปเองได้ว่ามันถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง
ขอให้เช็คให้รอบคอบถี่ถ้วนก่อนที่จะพิจารณาการซื้อใช่ไหม
ใช่ ใช่เพราะบางคนน่ะถูก แต่ทุกอย่างไม่มีอะไรถูกต้องเลย
อ่า
ราคามันก็จะถูกลง
อ่าก็ต้องระวังนะครับ
อ่า
ซื้อไปอาจจะไม่ได้ขับก็ได้นะก็บอกไว้ก่อนเลย
อ่า มันเป็นคดี คือคันนี้จะเน้นเป็น จี ที อาร์
อืม
ของแต่งอะไรเลยไม่ได้เยอะนะครับ
อืม
มันก็จะมีรายละเอียดจุกจิกจุกจิกที่เราจะต้องไว้ดู อย่างพวกเนี้ย ชิ้นพวกเนี้ย เหมือนจะไม่แพง ไอ้สามสี่ชิ้นเนี้ย ก็ร่วมสองหมื่นแล้ว เนี่ยรายละเอียดพวกเนี้ยครับ
<laughs>
มันมีตามมาทั้งหมด
เอ้าก็ธรรมดาแหละขึ้นชื่อแม่ง จี ที อาร์ แม่งธรรมดาแม่งรถดาราเนี่ยว่ะ
อ่าใช่ อ่า
นะโอเคครับสำหรับภายในประมาณนี้ครับแม่งคิดว่ากูขับ อาร์ สามสี่ กันอยู่แม่งไม่รู้หรอกว่ากูนั่ง เอ สามหนึ่ง กันอยู่เว้ย <laughs> เจ๋งไหมล่ะชมครับเดี๋ยวจะพามา test drive นะครับกับ เอ สามหนึ่ง ที่แม่งแปลงเป็น อ่า จี ที อาร์ อาร์ สามสี่ นะคันนี้ก็คือเครื่องเดิมๆ อาร์ บี ยี่สิบหก ดี อี ที ที แต่จะถาม feeling ในการขับขับแล้วเป็นแบบไหนอะไรยังไงจะให้เบนซ์แสงไทยพูดดีกว่าเนาะเวลาขับรถแปลงแบบเนี้ยรถมันมีปัญหาอะไรไหม
เท่าที่ลองขับมาที่ผมสัมผัสมานะครับ สามสี่คันเนี่ย
อืม
ไม่มีปัญหาอะไร
อืม
ตัวถังปกติช่วงล่างปกติการโครงการอะไรย้วยไม่มี
คืออารมณ์เหมือนขับ จี ที อาร์ เลยไหม
อารมณ์เหมือนขับ จี ที อาร์
กี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นถ้าตีเป็นร้อย
ผมตีไว้อาจตีไว้เก้าสิบพอ
อืม
อ่าเพราะระบบต่างๆคือ จี ที อาร์
อืม
สายไฟรถทั้งคันคือ จี ที อาร์
ก็คือปรับมาหมดเลยก็กลายเป็น จี ทีอาร์
ใช่ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเป็น
ไป
จี ที อาร์
ผมมาเป็นห่วงเรื่องเรื่องของไอการขับเข้าโค้งอะไรเงี้ยเพราะว่ารถมันมีการดัดแปลงอะไรเงี้ย
อ่ากลัวการตัดตัวถังล้ออ่า
เออ
แล้วเหล็กจะบิดจะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมไม่ห่วงเพราะว่าโดยส่วนใหญ่มันมีการเชื่อมที่ค่อนข้างแข็งแรง
อ่าแสดงว่าคือทำมาแข็งแรงพอสมควรแล้ว
ทำกลับมาแข็งแรงใช่ครับมันต้องมีวิศวกรเซ็นด้วยนะครับในการดัดแปลง
อ่า รองรับจากอ่าที่ไหนนะกรมแล้วนะ
ใช่ครับ กองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเขาจะมีวิศวะพวกนี้ครับ ของกรมขนส่งเนี่ยเขามาดัดแปลงอีกที
อ่า ทิ้งรถไว้สองอาทิตย์เลยใช่ไหมเห็นบอก
ใช่ครับกองพิสูจน์หลักฐานนะครับ
โอ้โห เอาไว้ให้ตรวจสอบที่กองพิสูจน์หลักฐานนะครับสองอาทิตย์เลยรถคันนี้กว่าจะจบมาได้ถึงขนาดนี้อ่ะแล้วมาถามถึง
ใช่ครับ ใช่
อาร์ บี ยี่สิบหก เดิมๆบ้างดีกว่า
อ่า
วางมาแล้วเป็นไงบ้างดีไหม
ก็เอาจริงๆก็ถือว่าค่อนข้างแรงในระดับหนึ่งคันนี้ตกมาอยู่ประมาณ
อืม
สี่ร้อย นิด
เฮ้ยทำอะไรวะสี่ร้อยเมตรเดิมๆมันไม่ใช่
ๆ เดิมๆยี่สิบหกครับ มีกล่องจูนใบมีไอ้นู่นหน่อยนิดหน่อย
กลายเป็นสี่ร้อยม้าเลยเหรอ
ใช่ครับ
เดิมๆมันสองร้อยแปดสิบเองนี่
ใช่ครับ อยู่ประมาณนั้น
อ่าทางนั้นต้อง test ได้หน่อยละอ่านะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวสี่ร้อยม้านะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหนตามมาครับอ่านะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับจูนกล่องนะครับนู่นนี่นั่นสี่ร้อยม้าเอาไป
อ่า
โอ้โห เอ็กซ์ สองครับ ไป ความเร็วเยอะด้วย โอเค พอแล้วพอแล้ว ขอบคุณครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กับการพาไปดู เอ สาม หนึ่ง ที่แปลงเป็น อาร์ สาม สี่ จี ที อาร์ จริงๆ บอกเลยว่าใครที่งบน้อยห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะว่ารถเนี่ยแม่งเหมือนหน้าตาแม่งเหมือน อาร์ สาม สี่ จริงๆอ่ะนะครับ สุดท้ายก่อนจะปิดรายการเนี่ย ใจเบนซ์นะครับ ฝากอะไรถึงกับคนที่ชื่นชอบรถแบบนี้
ก็ผมห่วงแค่เรื่องคนที่อยากได้รถประเภทนี้ครับ บางทีคิดว่าการซื้อเอาที่มันได้ให้มันมีรถขับ แต่จริงๆมันไม่ถูกต้อง
อืม
นะครับ ผมห่วงแค่ตรงนั้นเอง พอถึงเวลาโดนยึดเป็นคดีความมันจะเรื่องใหญ่กว่า
เสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา
ใช่ครับ
นะ จะไม่ได้อะไรเลย ยังไงขอฝากด้วยกันให้รอบคอบในการซื้อ คุณจะได้รถที่ดีไปครอบครอง อ่ะ นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามให้กับ Racing Lover Channel ผมจะหารถซิ่ง รถดี รถเด่น รถมัน รถที่มีเอกลักษณ์ให้คุณดูตลอดเวลา ไม่มีอะไรแล้วก็พบกับรายการ Racing Lover Channel อีกครั้ง ไปก่อนแล้วกัน สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ